เมืองเลย เป็นการยกระดับเกษตรสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับ นายพิชัย นริพพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดงานประชาสัมพันธ์สับปะรดไร่ม่วงเมืองเลย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตลาดต้องชม ตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วง ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองจังหวัด เลยนะครับ สับปะรดไร่ม่วงสายพันธุ์ปัตตาเวีย ถือเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญของตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลยครับ มีเกษตรกรที่ปลูกสับปะรดเพื่อเป็นอาชีพหลักและเสริมรายได้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่เพาะปลูกรวม หกร้อยสิบ ไร่ สร้างรายได้เฉลี่ยกว่า ห้าหมื่น บาทต่อไร่ หรือคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า สามสิบ ล้านบาทต่อปี โดยจุดเด่นของสับปะรดไร่ม่วงอยู่ที่รสชาติหวานฉ่ำเนื้อกรอบมีกลิ่นหอม และไม่กัดลิ้นครับ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวและผู้บริโภคครับ
ค่ะทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ได้เห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่นจึงร่วมการจัดงานนี้ขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์และเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่ผลผลิตสับปะรดและผลิตภัณฑ์แปรรูปโดยมุ่งหวังให้สับปะรดไร่ม่วงเมืองเลยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะสร้างรายได้เพิ่มแก่ชุมชนและยกระดับตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วงซึ่งเป็นหนึ่งในตลาดต้องชมนะคะให้กลายเป็นตลาดสีเขียวที่มีมาตรฐานด้านความปลอดภัยทางด้านอาหารในอนาคตค่ะซึ่งในส่วนของทางด้านนายพิชัยนฤทธพันธ์นะคะท่านได้กล่าวว่าจากการได้ชิมสับปะรดไร่ม่วงแล้วรู้สึกชื่นชอบค่ะเนื่องจากมีรสชาติหวานฉ่ำนะคะในอนาคตเนี่ยหากสับปะรดไร่ม่วงได้รับการจดทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและยอดขายเพิ่มขึ้นโดยหากทุกจังหวัดมีการพัฒนาสินค้าเป็นสินค้า จี ไอ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจะยิ่งช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนด้วยซึ่งรัฐบาลนะคะก็มีแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรอยู่แล้วพร้อมข่าวดีค่ะอาจเริ่มการเจรจาภาษีกับการค้าสหรัฐแล้วก็เชื่อมั่นว่าหลังจากเจรจาแล้วไทยน่าจะได้อัตราภาษีต่ำสุดในอาเซียนการส่งออกก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ